เพราะตระหนักดีว่าไฟฟ้าเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานของการพัฒนาประเทศ ภารกิจที่ท้าทายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการผลิต จัดหาและส่งกระแสไฟฟ้าสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ จึงไม่ใช่แค่นำแสงสว่างไปพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ยังเป็นพลังหลักที่ผลักดันเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ตามแนวทางการจัดการและพัฒนากฟผ.โดยท่านผู้ว่าการ ข้อที่ หก Zero Accident ยกระดับเรื่องความปลอดภัยให้เป็นยุทธศาสตร์ นำมาสู่ แผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคกลาง จังหวัดนครปฐม
ดังตะวันร้อนแรง
ผมขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Zero Accident
คือแสดงถึงความมุ่งมั่น นะที่พวกเราทุกคนจะร่วมมือกันในการสร้างความตระหนักและจิตสำนึก รวมถึงการกระตุ้นให้ทุกคน ได้มีส่วนในความรับผิดชอบในความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะ
หนึ่ง สอง สาม อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ร่วมแรงร่วมสามัคคีกลมเกลียวเสียสละมอบเสมอด้วยใจ
งานคืองานเราสานจริงจังผนึกกำลังเราไม่กลัวเกรง งานหนักเอาเบาสู้เร่งรู้สมานพลังใจพลังกายจุดประกายเป็นพลังงานเราชูคุณูปการเพื่อไทยทั้งพ้อ งให้ไฟเลื่องลือเราคือคือแหลมทอง ตะวัน เรืองรองส่องแสงอำไพ ตะวัน เรืองรองส่องแสงอำไพ
เป็นความกรุณาของท่านผู้ว่าการนะครับที่กำหนดนโยบาย Zero Accident Zero Accident ก็คืออยากให้พวกเรา ทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ
การสร้างตัวเพื่อครอบครัวทุ่มแรงลงไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหน สู้งานด้วยความตั้งใจ แต่ก็ยังห่วงใย เรื่องปลอดภัยก็ต้องมาก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน ให้บอกต่อกันไป เรื่องปลอดภัยนี่มันสำคัญ
ครั้งที่เราโยกก็รถเลย
ใช้งบ
สิบล้อ
เปิดงบผมเลยก็ได้ไม่มี
โอกาสที่ เที่ยว
อย่าประมาทพลั้งเผลอ พลาดไปต้องเสียใจแน่นอน คอยดูแลกันไว้ เรื่องปลอดภัยให้เป็นที่หนึ่ง พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่
โอเค จริงจริงๆสุดยอดเดี๋ยวพี่จะให้รางวัลคนเมือง
พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน
ดวกผายปอดเพื่อเพื่อให้ให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย ขยายขึ้นลงขึ้นลง
ขยาย
เหมือนเราไปกดเราไปกดจริงๆเราจริงๆเรา เป็นเบื้องต้น พอสักพัก ไม่ค่อยดีหรือว่าทำเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอาเกี่ยวดีลิงเราค่อยลงมา
พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน ให้บอกต่อกันไป เรื่องปลอดภัยนี่มันสำคัญ ทำงานกันแต่ละวัน ให้บอกกันว่า safety ไว้ก่อน อย่าประมาทพลั้งเผลอพลาดไปต้องเสียใจแน่นอน คอยดูแลกันไว้ เรื่องปลอดภัยให้เป็นที่หนึ่ง พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจ พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจ ปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรง ชีวิตคนขายแรง ถูกแพงไม่เคยเกี่ยงงาน สร้างงานสร้างตัว เพื่อครอบครัวทุ่มแรงลงไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหน สู้งานด้วยความตั้งใจ